มันรอเวลาจับนับถอยหลังแล้ว
สวนเบญประกบมาเลยครับ 15,000 ครับ 15,000 ฝั่งละ 15,000 รวมชิง 30,000 เอานะมาแล้วนะ มีไมโครโฟนอยู่ในมือก็จะปั่นราคาให้เพิ่มความสนุกตอนนี้เป็นชิง 30,000 แล้วนะจากจะเตะฝั่งละ 5,000 เจ้าภาพ
ขออนุญาตนะครับทักทายแฟนคลับก่อนนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะใครชนะผมจะชนะครับการเงินของสวนเบญ
ให้ดูบรรยากาศนะครับวันนี้ขออนุญาตใส่แว่นตาหนึ่งครับเพราะว่า ผมเดินทางวันนี้อะไรเชื่อมเหล็กด้วยครับมันก็เลยแสบตานี่ครับขออนุญาตใส่แว่นตานะครับไม่ได้เฟกนะฮะแสบตาอย่างนี้ครับ
สวนเบญตั้งแต่นาทีที่4 ครับประกบเงินรางวัลมาได้เลยนะครับ 15,000
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะดูบรรยากาศนะครับ
คิวต่อไปคิวที่7ผู้เอกเซลฟี่นะครับ
คู่เอกเขาตีเรา คู่เอกเขาตีกูนะไอ้ใหญ่ผู้มันเนี่ย
ถูกนะนี่ครับลูกแรกไม่ข้ามเลยนะพี่ เอสครับ
บอกมาดูหน้ามา
ลูกสองกับลูกสามนะ
คู่นี้นะครับ
แปลได้ครับแปลได้ลูกสองกับลูกสาม
ชิงเงินรางวัลนะครับ ไปกับ 30K นะฮะ
อ้าวเส้นหัวก้อยมีไหมครับมีไหมเส้นหัวก้อยเร็ว
เมื่อสักครู่แอดมิน พิมพ์ไปที่ 20K นะครับเนื่องจากหน้างานเขามีเพิ่มนะครับ
มีไหมเส้นหัวก้อยยกมือมาหน่อย
เป็นรวมไปกับ 30K นะฮะ
ขอเพิ่มสักทีมไหม
เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะฮะ
หัว
อยู่ในช่วงวอร์มอยู่นะครับ
500 มีหัว500ใครชอบก้อยเร็ว
ฝั่งหันหลังท่านผู้ชมครับ
วันนี้โอเคนี้500นะ
เสื้อเขียวครับ พี่วุฒินะฮะ เบอร์ 11 เสื้อเขียวก็เจ้าปอนสวนเบนฮะ
มีไหม มีหัวอีก 500 โอเคลูกพี่เก่า
ส่วนกางเกงสีน้ำเงินเสื้อออกส้มๆขาวเบอร์ 13 แล้วก็เจ้าเนมครับ
พี่หัวก้อยนะ
เนมหัวเปียกครับเพิ่งคว้าชัยไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
นิ่งหรือยัง
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมเจ้าเนมนะฮะแลกข้ามหัวกับพี่เอสดำนู้นนะฮะ
เดี๋ยวนี้นิ่ง เลยนะ
เสื้อสีเลือดหมูกางเกงสีน้ำเงินครับ ฝั่งตรงข้ามนู้นครับพี่เอสดำฮะจะแลกข้ามหัวกับเจ้าเนมนะฮะ
ทีมบุรีรัมย์เป็น
ส่วนฝั่งทางนู้นครับก็มีเจ้าต้าครับที่จับตะกร้ออยู่ฝั่งนู้นฮะ
ทีมเยือนเป็นก้อยนะอย่าลืมครั้งเดียวนะคิดเลย
แล้วก็เจ้าโจ้ถุงเท้าแดงฮะคู่นี้ครับ ทีมงานบุรีรัมย์นะครับ โจ้ต้าเอดำถือว่าเป็นทีมเวิร์คเขาเลยนะฮะ
นี่มานะหัวก้อยนะ
ส่วนฝั่ง
โยนอย่าเพิ่งจับเหรียญนะอย่าเพิ่งจับเหรียญ
ด้านหน้าท่านผู้ชมนี่ฮะ เจ้าปอนนะครับ
เหรียญกับก้อยนะครับเหรียญกับก้อย
พี่วุฒินะครับแล้วก็เจ้าเนมฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งทีมเวิร์กเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะเจ้าปอนครับกับเจ้าเนมนี่คือเป็นคู่เวิร์กนะฮะ
ก้อยครับ ไปดีเลยพี่
คู่นี้ไปกับ 30K นะฮะ ไม่ใช่ 20K นะครับคู่นี้นะ
ยินดีด้วยนะลูกพี่นะ
เดี๋ยวรอรับชมนะครับ นักกีฬากำลังวอร์มอยู่นะฮะ
อภัยโอกาสให้เขา ขอบคุณ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ก็
เดินสายแจกวันนี้
น่าจะสนุกครับเดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับจะเป็นคู่เอก
เอาฝ่ายน้ำทีมนะวันนี้ ฝั่งนี้ด้วยนะ
คู่ที่2ในรายการนะฮะ
บอกน้องมาหน่อยเวลาพี่เชื่อให้ดูอ่ะ
คอยติดตามชมนะครับสนามไหนครับสวัสดีครับพี่ออสเองสนามขุนโจรมวยป่าครับที่บุรีรัมย์นะครับเพราะว่าวันนี้แอดมินปิดสนามนะฮะเพื่อทำการปรับปรุงฮะ วันเสาร์หน้าครับได้เจอกันแน่นอนครับสนามวันตะกร้ออำเภอบ้านใหม่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ ได้เจอกันค่อนข้างแน่นอนครับเพราะฝน เริ่มหยุดไปร่วมๆเกือบเดือนนะฮะ จากที่เช็คสภาพดินฟ้าอากาศมานะ
เอามา
หมุนอ้อมเวทีอยู่ พอเรียกไอ้ถึง
จ๋า
ทำตัวนั่นแหละ
ฮะ โอเคโอเคน้องเอสทวนอีกนิดนึงเพราะว่าพี่ปูไม่รู้ว่ามันมีขานอกรวมกับขาในด้วยไงเขาเคลียร์กันให้ลงตัว โอเคผมนะโอเคพี่เขาโทรมา ตรงครับขอบคุณครับผมครับ
เสียงอยู่ข้างๆครับไม่ใช่ครับนี่ครับ
15,000 600 จ้า
รัสเซียครับ ที่มีขาวครับ
15,000กับ 600
ไม่เคยโทรหาพี่เลยมั้ง
ที่เปลี่ยนแล้วนะเป็นฝั่งของผู้มาเยือนได้ส่งลูกนะชิงสาม
ราคาอะไรอ่ะ
เสิร์ฟหมดทุกคนนะครับเหลี่ยมนี้ แลกข้ามหัวก่อน
เหลี่ยมนี้เสิร์ฟหมดทุกคนนะฮะ
จาก ตัวทำจะไม่ออกมารับแต่ก็เลยนะเป็นการนะครับ
เหลี่ยมนี้เสิร์ฟหมดทุกคนนะครับเหลี่ยมนี้ครับ
ถ้าได้จะได้ลูกสองลูกสาม ฝั่งผู้มาเยือนเสิร์ฟนะครับ
รอดูนะครับว่าคู่นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เรียนก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ตามสายตาแอดมินนะครับเท่าที่เห็นมานะครับ เจ้าเนมนี่ก็พลังช้างเลยนะครับในเหลี่ยมข้ามหัวครับ
นะตัวทำ
แน่นอนครับเจ้าปอนี่เป็นตัวยก
ไม่ เกี่ยวในใดลงข้ามลูกสองลูกสองตัวครับจากข้ามหัว
เบอร์หนึ่งอยู่แล้วสำหรับทีมครับ ส่วน
วิ่งข้ามไปก็ได้คะแนนเจ้าเอกกับพี่เอ
ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี
บุรีรัมย์เจ้าภาพจาก
้ เจ้าต้าครับ
ข้าวสะพานยาว
เจ้าต้านี่เป็นตัวยกหลักอยู่แล้วครับส่วนเจ้าโจ้นี่
การมายืนเปิดทีมกับเจ้าปิ๊ก
น่าจะเป็นตัวเปิด จังหวะลูกแรก นะครับตัวยกหลักน่าจะเป็นเจ้าต้าครับ ส่วนตัวทำนี่ น่าจะสูสีนะครับ น่าจะสูสีนะถ้าพูดทีมเวิร์กนี่ก็
ในเวลาวอร์มอีกสักเล็กน้อยนะครับ
อาจ จะได้เปรียบ ตรงเป็นเจ้าถิ่นนะครับสำหรับทีมงานบุรีรัมย์นะครับ ก็ประมาททีมงานสวนเบญ
ให้ฝั่งของสวนเบญวอร์มวงก่อนสักครู่นะเดี๋ยวให้เป็นคิวของสมัครยาถัดไปนะครับ
ไม่ได้นะฮะ
ส่วนนอกรอบมีเหลี่ยมประกบไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ต้นพุกชงให้กับโอแรกข้ามกับหนึ่งมายาล่าและตัวชงกับทิศตัวเล็กนะครับ ถือว่าเป็นคู่ที่10นะเข้าคิวรอไว้นะครับ อภิษวอร์มตีเลยครับพี่จ๋า นะครับวอร์ม คู่นี้ชิง30,000นะส่วนเบนเหลี่ยมแรกเสิร์ฟฟรีนี่เข้าลูกไปแล้วนะครับ
มีสภาพ ไม่มีสภาพแล้วครับ มีแต่ดอซื้อพี่หน่อยมีแต่ดอเล่นอย่างเดียวเข่าไม่ดีอ่ะ
ชิง 30,000 ตาวอร์ม สื่อลงชงได้เลยนะ
พี่หน่อย
ทีม
ไก่สดครับ
ยาวเจ้าภาพบุรีรัมย์นะชุด
ทีมงานบุรีรัมย์นางรองครับมาแซวครับ
แล้วเป็นคิวของสะพานยาวบอลครับเป็นคิวของสะพานยาวครับ
มันบอกว่ามันเป็นเซียนถ้ามันไปเล่นแล้วมันหมด พี่ก็จะฆ่ามันทิ้งอยู่เนี่ย ให้มาไหนมาไหน
เข้าที่ครับเอาคอยดีสักสับครับ ตะกร้อลูกแข่งขันนะฮะ ติง30,000นะ
เอาละครับคู่นี้นะฮะ ตกลงครับรางวัลที่ชิงไปกับ
ย้ำกติกาอีกครั้งครับ
30K นะครับ
ตะกร้อห้องเข้าสนามนะอย่าหยุดเกมนะเสียวุฒิครับ รับทราบกติกานะถ้าเผลอหยุดเกม
กลับเข้ามาสู่เกมนะครับคู่นี้ครับสตาร์ทเปิดหัวนะฮะ
ถ้า
ฝั่งทีมงานเดินสายสวนเบนครับหมายเลข11ครับเจ้าปอนนะฮะ หยิบลูกมาเสิร์ฟเองนะฮะเจ้าปอนในค่ำคืนนี้ฮะ
ส่วนเป็นว่าคู่นี้จะเป็นมวยถูกคู่ถูก
ลูกเสิร์ฟเจ้าปอนนี่ถือว่าน่ากลัวนะครับเกมเสิร์ฟเจ้าปอนจังหวะคุมจังหวะยกนี่ เจ้าปอนมีให้เห็นนะฮะ ใครที่เป็นแฟนคลับเจ้าปอนสวนเบนครับน่าจะเห็นลีลาเจ้าปอน
คู่นี้ก็จะได้เปรียบตัวความเชื่อนะ
มาพอสมควรนะไม่ต้องบรรยายครับส
เคยเจอประสบการณ์สูง
่วนทีมงาน
ส่วนก็บ้านก็จะได้เปรียบพื้นเชียงสนามอาจจะไม่ใช่สนามซ้อม
บุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ work นะฮะ
แวะเข้ามาแข่งขันกันบ่อยๆนะเอาพร้อมครับ
น่าติดตามชมเช่นเดียวกันครับ
พร้อมนะครับ
เข้าสู่เกมนะครับ
13 แต้ม
13 แต้มไม่มีเดียวนะฮะ
0
แต่ล่างข้ามหมดครับเสิร์ฟหมดทุกคนได้ฮะเจ้าเนมแลกข้ามหัวกับเพชรดำนะฮะ
มี ก็เข้าสนาม นะแล้วก็เข้าสนามอย่าหยุดเกมนะ พร้อมครับ0-0
0-0ครับ โอ้เจ้าปอนเฉิงนี่ฮะ ยังอยู่ครับ เอ้า
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาละฮะช่วงต้นเกมครับ
ขอบคุณเงินบริจาคจากคนเชื่อนะยอดเท่าไหร่นะ 5,000 เท่าไหร่นะ ขอให้บุญกุศลนี้ย้อนกลับไปหาท่านให้มีความสุขความเจริญขอบคุณครับจากแชร์น้ำไผ่ขอบคุณครับ0-0
โอ้โหลูกนี้เจ้าเนมไปหยอดเจ้าต้าครับ ยังไม่รู้จัก เจ้าต้าบุรีรัมย์ชุดเล็กนะฮะ ตายน่ากลัวนะฮะไปที่สนามบรรณกรนี่เจ้าต้ายกร้อยนะครับ
บุรีรัมย์ได้แต้ม
พี่เอสดำวันนั้นสอนเชิงไปน่ากลัวเหลือเกินนะ
1-0
แต้ม 1-0 ครับ
เสีย พร้อมครับ0-1
0-1ครับปอนเซิร์ฟโอ้เซิร์ฟดีเลยครับเจ้าปอนครับ ตายกห่างไปไหนไหม นั่นไงครับ จากที่แอดมินได้เห็นพี่เอสดำนะครับ
ทีมจากสมเด็จได้แต้ม
ที่สนามบันตะกร้อฮะถ้าจังหวะยกห่างเมตรประมาณร่วม1 เมตร 50โดยประมาณเนี่ย จังหวะทำของพี่เอสครับลดประสิทธิภาพค่อนข้างเยอะครับ
พร้อมครับ 1-1
1 เท่าครับ เซิร์ฟ โอ้โหเว้ย
ทีมจากสมเด็จได้แต้ม เสิร์ฟต่อครับ2-1
แต้ม 2-1ครับจะปอนเซิร์ฟ ตายก โอ้โห พี่เอสเล่นง่ายเลยครับลูกนี้ฮะ โอ้มงข้ามหัวไปเฉยครับ
พร้อมครับ1-2
1-2ครับโจเซิร์ฟ ปอนจับหนึ่ง
เปลี่ยนเซิร์ฟ เรียน ข้ามหัวในตัวชงสำคัญนะต้องดูทีมไหนดีกว่า2-1
แต้ม 2-1ครับจะปอนสวนเบนเซิร์ฟ โจเปิดหนึ่งตายกสวยพี่เอ็นดามสับ
เปลี่ยนเซิร์ฟ เสียวุฒิดวงทองโดนตะข่ายนะเตะตะข่าย อาจจะช้านิดนึงขวาใส่ตัว พร้อม แต้ม1-2
1-2ครับ ถือว่าเปิดหนึ่งปอนยก เอาแล้วครับเจ้าเนมครับเอาแล้วจังหวะนี้ครับ
ทีมงานบุรีรัมย์ได้แต้ม คู่นี้ยังมีเหลี่ยมเจกันอีกนะ แต่เหลี่ยมข้าวหัวอีกหนึ่งเหลี่ยมนะสองเหลี่ยมนะ ส่งต่อ2-2
แต้ม2 เท่าฮะ ถูกออกเยอะครับ
ทีมงานบุรีรัมย์ได้แต้ม ต่อครับ3-2
3-2ครับบุรีรัมย์นำแล้วครับ โอ้โหนี้ โอ้โห
เปลี่ยนเซิร์ฟ
เจ้าโจ้ครับประมาณนิดนึงฮะ จังหวะเกมเมื่อสักครู่นี้เป็นเหลี่ยมแก้มานะครับ
สูสี
โอ้เสียจังหวะไปหน่อยฮะ
พร้อมครับ2-3
แต้ม 2-3 ครับเจ้าปอนเสิร์ฟ โจเปิดทิ้งต้ายก เอาที่เจ้าปอนปอนยกสวยเจ้าเนมสับโอ้โหเว้ย เอาละฮะ
ทีมงานสมิธสารเตอร์ สุดต่อครับ3-3
แต้ม3เท่าครับเจ้าปอนเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟดีนะฮะ ถ้ายกสูเอาห่างครับลูกนี้เอาไงดีเอา เนี่ยแอดมินสังเกตนะฮะพี่เอสดำครับถ้าตะกร้อยกไม่ถึงแกนะฮะด้วยอาวุโสด้วยครับ
ทีมงานสวนเบญเดินสายเดียวกั น
แกน่าจะมี ปัญหาเรื่องเกมทำนะครับถ้ายกไม่ถึงนะฮะ ยังอยู่ช่วงต้นเกมอยู่นะครับ
สตาร์ครับ4-3
แต้ม 4-3 ครับสปอนเซิร์ฟ จะยกเอดามตี พุทเปิดทิ้งไป
แล้วก็ออก แต้ม3-4
แต้ม 3-4 ครับ
เปลี่ยนเซิร์ฟ แต้ม4-3
แต้ม 4-3 ครับ ตายกห่างไหม
ก็ออก
เอาละฮะถ้ายกห่างแบบนี้เนี่ย
ทีมงานสมเด็จแต่ผู้ไปครับเหลี่ยมข้ามปีนะครับมะขามนะครับเตรียมตัววอร์ม
ถ้ายกห่างแบบนี้เนี่ย โอกาส
ในคิวกลับไปนะครับ
เสียแต้มมีสูงครับสำหรับ
เจอกับเจ้าภาพนะ
ทีมงานบุรีรัมย์นะฮะ
เจอกับตั๊กในคิวต่อไปครับ
ต้องกลับไปวางแผนกันใหม่นะครับนู่นเลยฮะว่าจังหวะยก
ฝั่งมะขามก็จะเป็นน้องเก่งน้องระเบิดแล้วก็น้องจับ
พลาดหลายแต้มนะฮะ
เสียครับมาถ่ายแถวเส้นนี้นิดนึง นะครับ
คู่ที่เป็นเหลี่ยม 3-3 นะฮะ แลกข้ามนะครับระหว่างพี่เอสดำนะครับกับเจ้าเนมนะฮะ
พร้อมครับ 5-3
จะปอนสวนเบนเซิร์ฟ ตายกห่างไปอีกแล้วลูกนี้ โอ้โห ช่วงต้นเกมนะครับการจังหวะยกของเจ้าต้าดูเหมือนขาดนะฮะ
ใจเย็นครับใจเย็น พร้อม3-5
แต้ม 3-5 ครับ เสีย
เปลี่ยนเสิร์ฟ พร้อมครับ5-3
แต้ม5-3ครับจะปอนสวนเป็นเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟดีครับ โอ้โห
ก็ดี แลกอาวุธกันทีต่อทีฮะ พร้อม3-5
แต้ม3-5ครับ เอาข้ามแปรได้นะฮะ โอ้โห
ทีมงานสะพานยาวบุรีรัมย์ได้แต้ม
เจ้าปอนอุตส่าห์เกี่ยวได้แล้วครับแต่เจ้าตัวเสียจังหวะครับ คู่ต่อไปเป็นคู่เอกในรายการอีกหนึ่งคู่ครับเป็นเอกที่ 2นะฮะ
ชิง 30,000 นะ เป็นกติกาแลกข้าม แต่ว่าตัวทำไม่มีเปิดตะกร้อแล้วต้องรอข้ามเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวชงก็ยกล้นลูกสองนะครับ ชิง30,000นะคู่นี้
คู่นี้ชิงเงินรางวัลไปกับ 30K นะฮะ เจ้าเนมสวนเบนนะครับ
เสิร์ฟต่อครับ
แลกข้างกับพี่เอสดำนะฮะ
4-5
4-5 ครับเจ้าโจ้เสิร์ฟพี่วุฒิเปิดหัว โอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาละเจ้าปอนมาเสิร์ฟฝั่งนี้บ้างครับ
แต้ม 5-4
5-4 ครับ เอาละครับยังอยู่ที่เกมรับของสวนเบน โอ้โหเอาละฮะ
ทีมงานสวนวิทยาศาสตร์ได้แต้ม สกอร์ไม่ห่างนะครับอยู่ที่จังหวะครับ เส้นชัยอีกไกลครับลุ้นต่อนะครับ ชิง30,000พร้อมครับ5เดี๋ยวสักครู่6-4
6-4ครับ โอ้เสิร์ฟพวกนี้ครับมาแล้วฮะมาทีละนิดทีละหน่อยครับกับเจ้าปอนครับ แฟนๆคงได้เห็นเกมเสิร์ฟของเจ้าปอนนะครับเรื่อยๆนะฮะ น้องเริ่มปล่อยทีเด็ดเกมเสิร์ฟออกมาให้เห็นบ้างแล้วครับ
พร้อมครับ4-6
4-6เจ้าโจ้ครับเล็งนะฮะ ผ่อนยกสวยเจ้าเนมสับโอ้โห
เป็นเสิร์ฟ
เอาละครับ
พร้อมนะครับ6-4
6-4นะครับ ถ้ายกสวยนะฮะตรงนี้ เอ้าติดเกี่ยวเจ้าปอนว่าแล้วไงเจ้าเนมซับ นี่ฮะเจ้าปอนน่าจะมองเห็นนะครับ
ทีมงานสวนเบ็ญ
ปอนน่าจะมองเห็นจังหวะทำของพี่เอสนะฮะเพราะว่าพี่เอสเนี่ยถ้าลูกใกล้เนี้ยเนี่ยแกจะมงยาวไม่ถนัดครับแกต้องมงลูก
ได้ ความตามนะ
ฝังหน้าตาข่ายให้มากที่สุดครับ ถือว่าเป็นจังหวะวัดใจเลยฮะส่วนเจ้าปอนเนี่ยประสบการณ์ที่เห็นมานะฮะ มั่นใจในเกมรับของตัวเองอยู่แล้วฮะ
กลับมาชมต่อเกมที่เหมือนเดิม
ในจังหวะลูก ทำหน้าตาข่ายแบบนี้ครับ
แต้ม7-4
7-4นะฮะโอ้เสิร์ฟนี้ครับเจ้าปอนครับ ข้ายก เอาแล้วไงเอาแล้วไง โอ้โหยังอยู่ครับเกมนี้ครับของเจ้าปอนฮะ โอ้โห
ก็ดี อยู่ที่เกมชงนะฮะเกมนี้นะครับ
โอ้โหนี่นะฮะมีมาให้เห็นเรื่อยๆครับสำหรับเจ้าปอนนะฮะ
เส้นชัยอยู่ที่ 13 แต้มนะครับพร้อม
ดูให้ดีนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของเจ้าปอนนะฮะ
4-7
เกมเสิร์ฟนี่ยังออกได้แค่ 10% นะฮะเจ้าปอนนะแอดมินตามน้องเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอชมเรื่อยๆครับสำหรับเจ้าปอนนะเกมเสิร์ฟฮะ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ดูให้ดีนะฮะ
7-4
7-4ครับ นั่นไงครับนั่นไงอีก
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เกือบแล้วฮะ เกือบแล้วครับ
พร้อมแต้ม4-7
4-7โอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เก่าเหลือเกินครับเจ้าปอนครับ ทั้งคุมทั้งเสิร์ฟทั้งยกครับ
พร้อมครับ 7-4
มีให้เห็นทุกช็อตเลยครับอุดเสิร์ฟลูกนี้ครับ หลอกหน้าท้าไป เอาแล้วโอ้ยจังหวะนี้ครับนิดเดียวฮะสำหรับเจ้าปอนเจ้าตัวเสียดายครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เจ้าเนียมก็ให้กำลังใจน้องครับ
4-7
4-7ครับ โอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ พร้อมนะครับ7-4
7-4ครับ เอาแล้วไงครับเจ้าปอนเห็นแล้วฮะจังหวะแบบนี้ครับโอ้ย
ทีมงานสวนเบ็ญได้แต้ม
โอ้โหเจ้าปอนครับเก่าเหลือเกินครับ จังหวะขึ้นครับ แกเห็นเหลี่ยมนะเห็นเหลี่ยมเห็นทรงเห็นทิศทางนะพี่ลูกตะกร้อครับ ที่จะลอยมาตกสู่หัวของพี่เอสดำครับโอ้โห
พร้อมครับ
คลิกเดียวครับ
8-4
8-4ครับเข้ามาสู่เกมครับ โอ้เสิร์ฟซ้ายเลยฮะ เอาแล้วครับเจ้าปอนยกสวยอีกแล้วเจ้าเนม
ก็ดีเป็นเซิร์ฟ
โอ้โห จังหวะนี้ครับ โอ้เก่าเหลือเกินครับเจ้าปอนฮะเจ้าตัวยัง ดูสบายๆอยู่นะครับ
ยัง มีโอกาสอยู่นะครับ
ตัวก็เสียดายครับจังหวะที่ยกให้เจ้าเนมเมื่อสักครู่นี้ยังเสียดายอยู่นะ
คู่ต่อไปเป็นคู่เอกนะครับบ้านมะขามเจอกับเจ้าภาพคุณตัวในป่านะในกติกาเสิร์ฟฟรีครับ ของครับ4-8
4-8ครับเจ้าต้าเสิร์ฟ วุฒเปิดหนึ่ง โอ้ยเสียจังหวะครับ
เจ้าภาพบุรีรัมย์ได้แต้ม แต้ม5-8
5-8ครับ บอลยกห่างไปหน่อยครับตรงนี้ครับ เอาติดเกี่ยวแล้ว
เจ้าภาพบุรีรัมย์ได้แต้ม
เอาแล้วครับ2 แต้มนะฮะ2 แต้มนะฮะ
บีบนิดเดียวเข้ามาแล้วฮะแค่2 คะแนนนะครับ เสิร์ฟต่อครับ6-8
6-8นะฮะปอนยกสวยเนมซับติดโอ้โหเว้ย
เป็นเสิร์ฟ ทีมงานขอนแก่นแจ้งนักกีฬาให้ด้วยนะคิวต่อไปนะครับ มองมาแล้วเอ๊ยยังไม่มีใครเปลี่ยนชุดเลยสำหรับบ้านมะขามนะครับ พร้อมครับ8-6
8-6ครับเจ้าปอนเสิร์ฟ ป้าโยพี่เอดามซับเอ้ยโอ้โห เกือบติดเกี่ยวครับ
ยังไม่แน่นะบอลห่างแค่2 คะแนนนะครับพวกนี้6-8
6-8ครับ
เปลี่ยนเซิร์ฟ พร้อมนะครับ8-6
8-6ครับสปอนเซิร์ฟโอ้ไล่ขวาเลยฮะ อันรถดีแล้วครับตรงนี้ เนมสับสิครับอย่างนี้โอ้โห เนมยกมือขอข้ามแล้วเลยฮะ
ทีมงานสายแต่
<laughs>
ตะกร้อผ่าน
เดี๋ยวแฟนๆนะครับ
2 คะแนนก็ยังถือว่า
สนามวันครับรอนะครับเจ้าเนมเจ้าปอนครับ
มีโอกาสอยู่นะฮะสำหรับสวนเบญ
มาแน่นอนครับแต่จะเหลี่ยมไหนตัวนั้นครับ ยังตกลงกันยังไม่ลงตัวนะครับเพราะว่าเจ้าเนมขอผูกเหลี่ยมมานะครับ
สวนเบญจากกรุงเทพเดินสายแต้มครับเลยครับ
เดี๋ยว
9-6
รอก่อนนะฮะใจเย็นๆนะครับได้มาแน่คู่นี้ครับ ดูจังหวะนิดนึงครับ อ้าวยังอยู่ โอ้ย วันนี
ทีมงานสวน้เบญเดินสายได้แต้ม
ทีมงานบุรีรัมย์รู้สึกจะผิดจังหวะกันบ่อยนะครับ ทั้งเกมรับเกมเกี่ยวแล้วก็เกมยกครับยังไม่เข้าจุดเท่าไหร่นะฮะ ต่างจากที่ไปเล่นที่บ้านไผ่ครับโอ้โหโชว์ฟอร์มสะเบาเลยฮะ
ชมต่อครับ10-6
โอ้16ครับ เอาได้ไงเอาได้ไงเจ้าปอนโอ้โห โอ้โหเจ้าปอนครับ
เสิร์ฟครับ
ปอนคนเดียวเลยฮะ
6-10
6-10ครับ ปอนยกสวยอีกแล้วเนมสับ โอ้โหนี่ตกลงที่สนามใครกันครับเนี่ยโอ้โหปอนยกถึงเส้นถึงเส้นเลยฮะโอ้ถือว่า
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เจ้าตัวนี่คือคำนวณพื้นที่ได้อย่างแม่นยำเลยฮะทั้งเกมเกี่ยวเกมรับนะครับ
ฟาว แต้ม 10-6
เหลือ 10-6ครับเหลือเกมเสิร์ฟให้ดูนะฮะเอาแล้วไงครับเกมเสิร์ฟมาแล้วครับอันนี้ไงครับ นี่ไงครับแอดมินบอกแล้วครับ
ทีมงานสวนเบญเดินสายได้แต้ม
เด็กหนุ่มคนนี้ฮะมีดีที่ลูกเสิร์ฟนะครับ
ผู้มาเยือนของทำคะแนนห่างกันอีกนะครับในเกมนะครับ
แจ้งให้ทราบนะฮะ
ลุ้นต่อครับคู่นี้ 11-6
11-6ครับคู่ต่อไปคู่เอกนะฮะ เป็นเหลี่ยม3-3นะบ้านมะขามครับกับทีมงานบุรีรัมย์ครับ ยกสวยอีกแล้ว เอายังอยู่พี่วุฒิเปิดทิ้งหนึ่งเจ้าปอนยกนิ่งเหลือเกินเจ้าเนมสับ โอ้
โอเค
คู่นี้ครับ
ทีมงานสวนเบญเดินสายได้แต้ม
โอ้โห เจ้าปอนครับ
ทำได้ก่อนสำหรับ สวนเบญจากสุขุมวิทนะคราวนี้นะครับ เจ้าภาพต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ
สะเดาเหลือเกินครับ มีให้ครบให้เห็นทุกอย่างครับเจ้าปอนครับ
แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งครับแต้มในเกม
อย่างเดียวเกมนะครับ
12-6
12-6 คู่ต่อไปคู่เอกนะครับเป็นเอก2นะ3-3มาขามโอ้โหนิดเดียวฮะ
แล้วก็
โอ้โห
แต้ม6-12
6-12ครับ โจเลยไปไหนครับพี่วุฒิเปิดหัวทิ้ง โอ้สุดยอดลูกยกเลยครับแบบนี้ครับเจ้าเนมก็สบายเลยฮะ โอ้โห
แมตช์พอยต์ครั้งที่สองครับแต้มในเกม12-6
12-6ครับ บอลเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ ขอสอบถามนะครับว่าภาพสะดุดไหมฮะถ้าสะดุดแจ้งด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเครื่องมันจะร้อนนะฮะ
แต้ม 6-12
เดี๋ยวคู่ต่อไปคู่เอกได้ชมแน่นอนฮะ บอลยกช่วยอีกแล้วครับตรงนี้สับอีกแล้วโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เจ้าดีมันก็เหลือเกินครับจังหวะตะกร้อได้ใจนะฮะ พี่วุฒิมาขอเสิร์ฟเองหรือเปล่านั่นไงครับ
แมตช์พอยต์ครั้งที่สามครับแต้มเดียวเกม12-6
12-6พี่วุฒิขานอกเสิร์ฟ ตาจับยก โอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ ต้องดูว่าทีมงานสะพานยาวจะพลิก
ดูผิดฟอร์มไปเลยฮะสำหรับทีมงานบุรีรัมย์ชุดเล็กชุดนี้ฮะ
ได้หรือไม่นะครับ
วันนี้ดูผิดฟอร์มนะฮะ
แต้ม6-12
6-12ครับ คือเปิดทิ้งเจ้าปอนโยอีกแล้วสะเดา โอ้พี่วุฒิบอกขออีกลูกหนึ่งฮะ เซียนขานอกมาขอเสิร์ฟเองนะฮะเซียนขานอกครับ
แมตช์พอยต์ครับ
แต้มเดียวเกมนะฮะ
12-6
12-6ครับ โอ้เสิร์ฟดีฮะ เอาแล้วไง ปอนอีกแล้วหลนอ้าวหลนจริงๆด้วย โอเคโอ้ยลูกนี้ เกมครับผมมีช็อตเด็ดแน่นอนครับสำหรับจังหวะนี้ครับ
จบเก มการแข่งขัน
เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับ
ชนะของผู้เรียนขอบคุณมิตรภาพ
มาแล้วครับเจ้าเก่งบาขามเจ้า โรเบิร์ตแล้วก็เจ้าจักรนะครับ มาแล้วครับ
ชนะเอาชนะด้วยสกอร์ 13-6 แต้ม
เดี๋ยวคู่ต่อไปครับรอรับชมนะครับ
สอง นะ
ฝั่งตรงข้ามมีเจ้าหนึ่งเจ้าตะแล้วก็พี่นกนะครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปครับรับชมนะฮะมันนี่นะครับสวัสดีครับ